สิ้นพรรษา ปลากะลง ปูกะไต่ ข้ามไฮ่ข้ามทางครับพี่น้อง หาอยู่หม่องแหล่งใหม่ ที่มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ เพราะต่อไปนี่หนาวแล้วก็แล้ง เราต้องหาหม่องอยู่ที่น้ำหลายๆ หาอยู่นำห้วยนำสา ปูก็คือกัน แล้วก็สิไต่นี่ ขวมทางครับ แล้วจะสิไปไสแหละเนาะ อันนี้ก็ไฮ่นา อันนี้ก็ทาง อันนี้ก็ไฮ่นา พุ้นสาอีกตั้งไกล ไปหาขวดฮูอยู่ซั่นแหล้ว บาดนี้ปูก็ได้ ออกแม่แพร่พันธุ์ไป อันนี้ตัวเดียว ไปงอมงำข้ามทางครับ ไป ไปเลยเจ้า ไปเลย ขวมทางไป รถมาสิเหยียบเจ้าเด้อนี่ มันบ่แม่นทางใหญ่ครับ บ่แม่นทางหลัก ทางไปนาซื่อๆ ไปนาคนซื่อๆ เอา ลงน้ำเนี่ย จะอยู่นี่บ่ หืม <laughs> เอามุด ทึก เอา ขวมทางบ่ บ่ขวมนี่ เราย่านเฮา เราตื่นเฮา เป็นฮอย ขวมไป นี่บ่ชัด ดินเปียก บ่ชัดปานใด มันต้องขี้ดินทรายนี่เป็นฮอยเราเลย ครับผมปล่อยให้เราไปตามวิถีชีวิตของสัตว์ สวัสดีครับ